ผ่านมาค่ะเรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในโครงการนมโรงเรียนเรื่องนี้นะคะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากโครงการนมโรงเรียนเป็นโครงการขนาดใหญ่ค่ะท่านประธานที่ใช้งบประมาณมหาศาลและเรามักจะได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการนี้อยู่เป็นระยะระยะค่ะ ในที่เป็นข่าวในสังคมคือหนึ่งกรณีทุจริตนมโรงเรียนในภาคอีสานในปีสองห้าห้าห้าค่ะท่านประธานพบว่ามีการหัวประมูลค่ะและปลอมเอกสารในหลายจังหวัดเช่นหนองคายขอนแก่นอุดรธานีและมีโรงเรียนบางแห่งค่ะไม่ได้รับนมครบตามจำนวนได้คุณภาพต่ำนะคะนมบูดนะคะตามมาตรฐานของปปช.มีการไต่สวนและชี้มูลผิดผู้บริหารท้องถิ่นและเอกชนบางรายค่ะอีกกรณีหนึ่งค่ะกรณีอบจ.ประจวบคีรีขันธ์ปีสองห้าหกสองค่ะมีการตรวจสอบก็พบว่ามีการส่อทุจริตอีกค่ะมากกว่าสี่สิบล้านบาทค่ะท่านประธานมีการส่งนมไม่ครบมีการปลอมแปลงเอกสารบิดเบือนจำนวนเด็กนักเรียนให้มากกว่าความเป็นจริงเพื่อเบิกงบเกินความเป็นจริงค่ะท่านประธานและอีกกรณีหนึ่งค่ะกรณีอบจ.ชัยภูมิสองห้าหกสามค่ะสตง.ตรวจสอบนะคะแล้วพบว่ามีการส่งนมเกินจำนวนเด็กที่มีอยู่จริงคุณภาพไม่ได้มาตรฐานนมบูดอีกนะคะเกิดกระแสสังคมโจมตีว่าเด็กได้กินนมบูดและก็นมหมดอายุนะคะแล้วก็ยังทุจริตคอร์รัปชันในท้องถิ่นนะคะและมีนมนมโรงเรียนบูดอีกหลายพื้นที่ค่ะท่านประธานที่ดิฉันไม่ได้กล่าวเพราะว่าเวลาอาจจะไม่พอนะคะมีโรงเรียนหลายหลายแห่งร้องเรียนว่าเด็กนักเรียนได้กินนมนมบูดนมค้างสต็อกและเก็บรักษาไม่ถูกสุขลักษณะและบางครั้งเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างที่เอื้อประโยชน์แก่เอกชนและนายทุนแค่บางรายเท่านั้นค่ะ